5 แนวทางเพิ่มเม็ดเลือดแดงในผู้ป่วยโรคไตที่โลหิตจางฟังโปรบีเลยค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายๆนะคะ คือระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ มักจะคุมอาหารกันแบบเข้มงวดมากจนกระทั่งบางทีขาดสารอาหารนะคะ แล้วก็อาจจะมีภาวะโลหิตจางด้วย คุณเป็นภาวะโลหิตจางนั้นอยู่หรือเปล่านะคะ เช็คอาการเหล่านี้เลยค่ะ เดี๋ยวโปรบีเอาเบอร์โทรศัพท์ออกก่อนนะคะ จะได้เห็นสไลด์ชัดๆ โอเค คุณมีอาการเหล่านี้ไหม เหนื่อยง่ายนะคะ อ่อนเพลีย ไม่มีแรง อยากจะนอนนะคะ ปวดหัว เวียนศีรษะ แล้วก็ตัวซีดๆนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะนะ ผิดปกติไป แล้วก็อาจจะแน่นหน้าอกด้วย มือเท้าเย็นตลอดเลย แล้วก็รู้สึกจะเป็นไข้ป่วยบ่อย เป็นตะคริวบ่อยด้วยนะคะ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ ถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะ เป็นอาการของโลหิตจางร่วมด้วยกับที่คุณมีโรคไตเสื่อมอยู่นะคะ จริงๆแล้วโลหิตจางเนี่ยมันมีต้นเหตุหลายอย่างมากเลย แต่วันนี้เนี่ยโปรบีจะมาคุยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตนะคะ เราจะมาเจาะจงตรงนี้เลยว่าผู้ป่วยโรคไตแล้วก็ระยะท้ายด้วย ระยะท้ายคือระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ ที่ egfr การทำงานของไต การกรองของไตเนี่ยต่ำกว่า 30 นะคะ ถ้าคุณไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยตัวเอง ป่วยเป็นโรคไตระยะไหนอยู่นะคะ มีผลเลือดยังไงก็ส่งมาให้โปรบีช่วยดูได้นะคะ สแกน QR code นี้ก็จะเป็น LINE นะคะ ส่วนตัวแล้วก็เขียนมาส่งมานะคะ ผลเลือดเดี๋ยวโปรบีช่วยดูให้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็น ไตระยะไหนนะ โอเค อันนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่รู้ว่าค่าไตของตัวเองเป็นเท่าไหร่ยังไงนะคะ ไปพบแพทย์คราวหน้าขอมาด้วยนะคะ อันนี้มาดูเรื่องภาวะโลหิตจางกันที่เรียกว่าเลือดจางหรือโลหิตจางนี้มันเป็นยังไงนะ เขาบอกว่าเลือดของเราเนี่ยในน้ำเลือดเนี่ยนะคะ มันประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะ ส่วนแรกเลยนะคะ ก็คือที่มีเยอะสุดเลยเนี่ยก็คือเขาเรียกพลาสมานะ หรือเป็นส่วนที่เป็นของน้ำเหลืองอ่ะ หรือเป็นส่วนของน้ำเหลืองนะคะ ก็อันนี้เยอะสุดเลย 55% แล้วก็ลอง ที่มามีน้อยๆหน่อยแต่ต้องมีก็คือพวกเม็ดเลือดขาวเกี่ยวกับภูมิต้านทานเรานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกเกล็ดเลือดนะคะ ก็จะมีนิดหน่อยรวมกันประมาณ 4% นะคะ แล้ว 41% เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็น เม็ดเลือดแดง เวลาที่เราไปตรวจเลือดนะคะ ในใบตรวจเลือดมันจะเขียนว่า RBC นะคะ ย่อมาจาก Red Blood Cells นะคะ นี่คือเม็ดเลือดแดงนั่นเอง แล้วภาวะที่เม็ดเลือดปกติ อันนี้คือ normal นะคะ ปกตินะ เม็ดเลือดแดงก็คือจะมีเม็ดเลือดแดงอยู่แน่นๆหน่อยนะคะ ดูในน้ำเลือดอันนี้นะ ก็จะเห็นเม็ดเลือดแดง อยู่ทั่วไป แล้วก็มีสีขาวนี่ก็เป็นเม็ดเลือดขาวนะ แล้วก็มีเกล็ดเลือดเล็กๆด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นภาวะโลหิตจางหรือ anemia เนี่ยนะคะ คุณจะเห็นว่าเม็ดเลือดแดงของคุณเนี่ยน้อยกว่าปกติ นะน้อยกว่าปกติ แล้วคราวนี้มันมีผลกระทบกับสุขภาพเรายังไงนะ ถ้าเกิดโลหิตจาง คือเม็ดเลือดแดงเนี่ยเขาทำหน้าที่พาออกซิเจน พาอากาศนะ แล้วก็พาอาหารนะคะ ไปทั่วร่างกายให้เซลล์ต่างๆในร่างกาย ให้อวัยวะต่างๆในร่างกายค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะได้รับนะอาหารอากาศเต็มที่นะ ถ้าคุณมีเม็ดเลือดแดงเต็มที่นะ เต็ม steam 41% แต่เผอิญว่าถ้าเกิดคุณมีเม็ดเลือดแดงต่ำกว่ามาตรฐานนะ น้อยจาง คราวนี้การที่คุณจะไปส่งอาหารทั่วร่างกายตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ส่งแล้ว อาหารก็ไม่ค่อยส่ง อากาศก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเซลล์ต่างๆในร่างกายหรืออวัยวะต่างๆในร่างกายของคุณเนี่ยก็จะมีภาวะผิดปกติขาดอาหารขาดน้ำขาดอากาศอย่างนี้นะคะ นึกออกเนาะว่าเวลาที่เราไม่อย่างต้นไม้อย่างเงี้ยถ้าไม่ได้รดน้ำเขาก็จะเหี่ยวเฉา อันนี้เซลล์ของเราก็เหมือนกันนะคะ ต้องได้อากาศต้องได้อาหาร ถ้าได้น้อยเนี่ยก็จะ รีบผอม เสื่อมสภาพลงไปนะคะ แล้วก็มีภาวะที่อันตรายที่สุดก็คือภาวะเรื่องหัวใจวาย หัวใจล้มเหลว เพราะอะไร เพราะว่าหัวใจก็เป็นอวัยวะหนึ่งนะคะ ที่ต้องการอากาศ ต้องการออกซิเจน ต้องการอาหารเหมือนกัน นี่ถ้าเลือดจาง เม็ดเลือดแดงมีน้อย เม็ดเลือดแดงไม่ค่อยมาส่งอาหาร ไม่ค่อยมาส่งอากาศให้หัวใจ หัวใจก็ต้องทำงานหนักค่ะ รีบปั๊มมันใหญ่เลย โอ้โห เซลล์ต่างๆ รออาหาร รออากาศ นั้นก็ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม หัวใจก็อาจจะโตได้ และอาจจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเลยทีเดียวนะคะ โอเค คราวนี้นะคะ ถัดไปนะ ก็มาดูที่ว่าผู้ป่วยโรคไตค่ะ ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยทำไมคะ ทำไมเขาถึงมีภาวะโลหิตจางกันนะ มาดูเลย ภาวะโลหิตจางของผู้ป่วยโรคไตเนี่ย ปัญหาก็คืออยู่ตรงที่ว่าปกติแล้วนะ ไตเนี่ยทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือดใช่ไหมคะ แล้วก็ไปทิ้งทางปัสสาวะให้เรา อันนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่หน้าที่ที่มากกว่านั้นเนี่ยเขามีปรับสมดุลเรื่องความดันโลหิต ปรับสมดุลเรื่องแร่ธาตุ ปรับสมดุลเรื่องของเหลวอีกนะ และที่สำคัญเกี่ยวกับเลือด เม็ดเลือดแดงก็คือเขาผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า EPO ค่ะ EPO เนี่ยนะคะเป็นคำย่อของฮอร์โมนนะ ชื่อเต็มๆคือ erythropoietin นะคะเนี่ยคือเป็นฮอร์โมนที่ไตเนี่ยทำหน้าที่ในการผลิตเลยแล้วฮอร์โมนตัวเนี้ยเขาก็ไปกระตุ้นไขกระดูกอีกทีหนึ่งให้ผลิตเม็ดเลือดแดงออกมานะคะให้ผลิตเม็ดเลือดแดงคราวนี้ปรากฏว่าไตของคุณเนี่ยเสื่อมทำงานเนี่ยต่ำกว่า 30% ใช่ไหมก็จะมีอาการต่างๆอยู่แล้วว่าของเสียไม่ค่อยออกไปปัสสาวะไม่ค่อยออกมีบวมมีคลื่นไส้อาเจียนอะไรแล้วแต่แต่อีกอย่างหนึ่งที่มีก็คือ เขาไม่ค่อยผลิตฮอร์โมนแล้วนะคะเขาทำงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วนะทำงานไม่ถึง 30% เนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยได้ผลิต EPO ออกมาก็เลยไม่มีตัวกระตุ้นไขกระดูกในการที่จะมาผลิตเม็ดเลือดแดงค่ะ ก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าอาจจะถึงหัวใจล้มเหลวได้เมื่อกี้ที่อธิบายแล้วว่าพอเม็ดเลือดแดงของเรามีน้อยก็เลยไม่มีตัวที่จะไปส่งอากาศส่งอาหารให้เซลล์ต่างๆหัวใจทำงานหนักมากแล้วก็เสี่ยงภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะ ทีนี้ไม่ต้องห่วงพอดีว่าบีก็ถ้าคุณนะคะถ้าคุณเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายอยู่ก็ไปพบแพทย์ตามนัดนะคะแพทย์จะคอยตรวจเลือดคุณถ้าเห็นว่าเลือดจางมีภาวะเลือดจางแพทย์ก็จะดูแล ส่วนต่างๆให้นะคะส่วนของเราเองเนี่ยในส่วนตัวเราเองเนี่ยนะคะก็สามารถดูแลช่วยเหลือเรื่องการสร้างเม็ดเลือดในร่างกายของเราได้นะ5แนวทางที่บีจะมาบอกนี้นะคะแต่เราต้องรู้ก่อนข้อแรกว่า เม็ดเลือดแดงเนี่ยจะสร้างขึ้นมาเขาก็ต้องมีวัตถุดิบนะในการที่จะไปสร้างนะคะเหมือนเราจะทำอาหารเราปรุง ผัดผักอย่างนึงอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีผักมามีน้ำมันมาหรือเราจะใส่กระเทียมก่อนแล้วเราจะมีหมูไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะวัตถุดิบในการที่จะมาสร้างที่จะมาทำผัดผักนั้นใช่ไหมคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันเวลาที่เราจะ ร่างกายอยากจะผลิตเม็ดเลือดแดงนะคะมากระตุ้นแล้วฮอร์โมนมาแล้วแต่ไม่มีวัตถุดิบเพียงพอส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผู้ป่วยโรคไตนะคุมอาหารหนักมากนะคะอันนั้นก็ไม่ทานนี้ก็ไม่ได้ทานนะคะก็เลยทำให้ขาดสารอาหารขาดวัตถุดิบเหล่านี้ที่จะไปสร้างเม็ดเลือดแดงด้วยนี้เรามารู้จักกันค่ะว่าวัตถุดิบที่จะไปสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกก็เลยก็มีธาตุเหล็กธาตุเหล็กนี่ก็เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะคะมีวิตามิน B12 แล้วก็มี folic acid นี่คือ3วัตถุดิบหลักๆนะคะเอ๊ะแล้วมันอยู่ที่ไหนยังไงเดี๋ยวบีเล่าให้ฟังนะคะ มาดู แผ่นนี้ก่อนแผ่นนี้เนี่ยก็บีก็นำมาจากต่างประเทศนะคะเพราะว่าบีชอบไปค้นคว้าดูนะเอาข้อมูลใหม่ๆทันสมัยอะไรมาฝากนะเขาบอกว่าการที่ร่างกายเนี่ยจะสร้างเม็ดเลือดแดงที่มีคุณภาพเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยธาตุเหล็ก วิตามิน B6 วิตามิน B12 แล้วก็โฟเลตอันนี้มันอยู่ในไหนบ้างพวกนี้พวกวิตามินคือร่างกายเราเนี่ยสร้างเองไม่ได้นะคะเวลาที่เราจะเอาวัตถุดิบมาสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยเราต้องได้รับมาจากอาหารนะคือเราในร่างกายเราไม่มีเราต้องรับมาจากอาหารเราถึงต้องทานอาหารวัน3มื้อนะคะอ่ะคราวนี้เราก็รู้แล้วว่าเราต้องการธาตุเหล็ก B6 B6 B12 แล้วก็โฟเลตเนี่ยนะคะ มันอยู่ในไหนในอาหารในไหน บีก็มา สรุปตรงนี้ให้ดูง่ายๆเลยนะว่าที่ธาตุเหล็กนะถ้าเราสนใจว่าเราอยากจะทานธาตุเหล็กเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างเขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยอยู่ในผักใบเขียวผักใบเขียวเข้มๆเลยนะคะอยู่ในสัตว์นะคะเนื้อสัตว์เนื้อแดงแล้วก็เครื่องในเขาด้วย อยู่ที่ธัญพืชถั่วต่างๆอัลมอนด์ ถั่วเขียวถั่วแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ถั่วเปลือกแข็งต่างๆอยู่ในอาหารทะเลนะพวกเปลือกแข็งพวกสัตว์ทะเลเปลือกแข็งเช่นหอยกุ้งปูอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยู่ที่ ไข่โดยเฉพาะไข่แดงโอ้โหฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนผู้ป่วยโรคไตตกใจเลยบอกอะไรนี่มันเป็นอาหารที่เขาห้ามไม่ให้ทานไม่ใช่เหรอผู้ป่วยโรคไต เดี๋ยวบีมีคำตอบนะคะใจเย็นๆ อันนี้เป็นอีก ภาพหนึ่งนะคะที่จะมาสรุปให้ดูเห็นเพิ่มขึ้นนะคะว่าในอาหารเนี่ย แบบไหนนะอาหารประเภทไหนเนี่ยมีธาตุเหล็กบ้างนะก็มีเนื้อสัตว์เนื้อแดงนะมีตับเนี่ยมีเครื่องในนะไข่แดงอันนี้ก็คือพวกกุ้งหอยที่เปลือกแข็งที่บอกปลาก็ปลาทะเลก็ซาดีนทูน่าแซลมอนนะคะผักก็มีพวกตำลึง หน่อไม้ฝรั่งผักขมบรอกโคลีคะน้าผักบุ้ง อันนี้ผักเขียวเข้มๆทั้งนั้นเลยนะผักธาตุเหล็กเพียบแล้วก็มีถั่วเมล็ดต่างๆมีนมนะคะเขาบอกว่ามีขนมบางชนิดขนมบางชนิดเนี่ยก็คือพวกอาหารของตอนเช้าที่เขาทานกันคอนเฟลกนะพวกคอนเฟลกเนี่ยนะคะก็มีธาตุเหล็กเขาใส่ธาตุเหล็กเข้าไปนะคะพวกซีเรียลพวกคอนเฟลกอย่างนี้ โอเคแล้วมีในไหนอีก วิตามิน B6 มีในไหนก็มีในพวกเนี่ยค่ะเนื้อแดงอีกเช่นเดียวกันเนื้อสัตว์นะคะนี่ก็อาหารทะเลพวกถั่วเช่นเดียวกันนะแล้วก็มี พวกนี้ผักเขียวมีในกล้วยเนี่ยแล้วก็มีอะโวคาโดนะคะนี่ก็วิตามิน B6 มาดู B12 B12 ก็จะอยู่ในพวกอาหารทะเลซะส่วนมากเปลือกแข็งพวกมีเปลือกนะพวกสัตว์ทะเลมีเปลือกก็คือ กุ้งหอย ปูอย่างนี้นะคะปลาก็มีบางประเภทนะคะปลาแซลมอนปลาทูน่าอย่างนี้นะคะปลาแซลมอนปลาทูน่าแล้วก็เนื้อแดงตับนะปลาแมคคาเรลอย่างนี้นะคะนี่ก็คืออยู่ใน B12 มาดูโฟเลตบ้างเมื่อกี้เนี่ยวัตถุดิบที่จะต้องมีเพื่อไปสร้างเม็ดเลือดแดงก็มีโฟเลตอีกใช่ไหมหรือ folic acid หรือวิตามิน B9 นี่ก็คือตัวเดียวกันนะคะมีเหมือนกันก็อยู่ในผักใบเขียวอีกหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีนะคะมะละกอส้มอะโวคาโดเมล็ดธัญพืช กะหล่ำนะคะ เมล็ดถั่วฝักถั่วกระเจี๊ยบเขียวกะหล่ำดอกนะหัวที่อยู่ใต้ดินนะคะแล้วก็พริกหวานพริกหวานนี่จริงๆแล้วเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตทุกระยะดีมากนะคะทานได้ทุกสีเลย เห็นตอนนี้ก็ตกใจกันใหญ่เลยนะว่าตายแล้วทำไมมันมีแต่อาหารที่บอกว่าผู้ป่วยโรคไตไม่ให้กินไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยเนี่ยใจเย็นๆใจเย็นๆมีมาเพิ่มอีกนะคะว่าอาหารที่มีโฟเลตสูงเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มเรียบร้อยเลยนะก็คือพวกผักนะพวกผักก็สีเขียวเขียวผลไม้ก็คือพวกสีสดสดอีกนะแล้วก็ข้าว และธัญพืชต่างๆนะคะพวกเกรนพวกนัททั้งหลายแล้วก็พวกเนื้อสัตว์เนี่ยรวมไปทั้งพวกเนื้อแดงแล้วก็พวก ปลา อาหารทะเลด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นอาหารที่เหมาะกับการสร้างเม็ดเลือดแดงทั้งนั้นเลยเป็นวัตถุดิบที่จะสร้างเม็ดเลือดแดงทั้งสิ้นเลย เอ้ยเหนื่อยเลยใช่ไหมว่าผู้ป่วยโรคไตทำยังไงนี่ข้อ2นะแนวทางที่จะช่วยเรื่องการมีเม็ดเลือดแดงเพิ่มนะคะอยู่ตรงนี้ไงอยู่ตรงที่ปริมาณสารอาหารที่ทานได้ค่ะ คือเราเนี่ยผู้ป่วยโรคไตเนี่ยนะคะระยะท้ายเนี่ยนะที่บอกว่าให้คุมอาหารเนี่ยคือให้คุมทั้งประเภทและปริมาณนะคะคุมให้ถูกต้องบางคนคุมแต่ประเภทแต่ปริมาณไม่คุมโอ้ยประเภทเนี่ยนะถูกต้องเป๊ะเลยทานแต่ไข่ขาวไข่ขาวไข่ขาวนะแต่ปริมาณไม่ได้คุมโอ้ยทานวัน10ฟองอย่างนี้ ปรากฏว่าไตก็เสื่อมหนักเลยนะคะ ของเสียสูงนะ ในขณะที่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้คุมประเภทเลย ทานทุกอย่างเลยนะคะ แต่ทานน้อยๆ อันนี้ไม่กล้าทานเนี่ยไม่กล้าทาน ทานนิดเดียวนะ ทานปริมาณนิดเดียวนิดเดียว ขาดสารอาหารอีกนะคะ ก็จะมีแตกต่างกันไป เพราะนั้นเนี่ยก็เลยอยากโปรบีก็เลยอยากจะมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราทานให้ถูกต้องทั้งประเภทและปริมาณนะคะ ผู้ป่วยโรคไตก็สามารถจะมีสุขภาพแข็งแรงได้นะคะ เลือดไม่จางนะ ดูเช่น อย่างเช่นนะคะ ทานผักผลไม้นะ เห็นไหมผลไม้เนี่ยค่อยทานมื้อละนะ ต่อมื้อนะ 3-4 ชิ้นคำนะ มาดูผักนะ ผักเขาก็ให้ทาน 1 ทัพพีต่อมื้อนะ มาดูข้าวแป้งนะคะ พวกข้าวเนี่ยเขาก็ให้ทานประมาณ 1 ถึง 1 ทัพพีครึ่งครึ่งนะ แล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยเขาให้ทานประมาณนะ เนื้อสัตว์นะเขาให้ทานประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ นี่คือปริมาณที่ถูกต้อง คราวนี้ประเภทค่ะ ประเภท เรารู้แล้วว่านะ ประเภทเนี่ยผักเขาไม่ให้ทานสีเข้มนะ เขาให้ทานเนื้อแบบแค่เป็นเนื้อปลาใช่ไหมคะ เพื่อว่าของเสียจะได้ต่ำ อันนี้ถูกต้องหมดนะ เนื้อสัตว์เนี่ยก็จะเป็นเนื้อปลา เป็นไข่ขาว เนื้อไก่อย่างนี้นะ พอผักก็ผักสีอ่อนใช่ไหม ผลไม้ก็คือผลไม้พวกโพแทสเซียมต่ำ อันนี้ถูกต้องหมดเลย แต่เมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดข้อ1นะคะ ที่บอกว่าเป็นวัตถุดิบอะในการที่จะสร้างเม็ดเลือดแดง เขาบอกว่าให้ทานปริมาณแบบนี้ ปริมาณแบบนี้นะคะ แต่ไม่ให้ทานบ่อย แต่ให้ทานบ้าง เพื่อที่จะได้มีวัตถุดิบไปสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ อย่างเช่นวันหนึ่งนะ เราทาน3มื้อ อาจจะมี1มื้อที่มี สารอาหารเมื่อกี้ มีผักสีเข้มบ้าง มี เนื้อแดงบ้าง หรือมีตับบ้างงี้นะคะ มีถั่วธัญพืชบ้าง คืออาหารต่างๆเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นวัตถุดิบนะคะ ในข้อที่1 เดี๋ยวย้อนคลิปไปดูได้นะคะ ก็มาทานในปริมาณตามจานนี้นะคะ แต่ไม่ได้ทานทุกมื้อ อาจจะ2วันทาน1มื้อนะคะ หรือว่าทานวันละ1มื้อใน1ใน3 หรือ1ใน5นะคะ ทานบ้างสลับสลับไป แต่ส่วนใหญ่ก็คือเราจะทานผักสีอ่อนนะ แต่ว่า 3-4 มื้อเราทานผักสีเข้มสักทีนึง เราจะได้มีธาตุเหล็กไปเพิ่ม มีวิตามิน B6 มีวิตามิน B12 มีโฟลิกแอซิดไปเพิ่มนะคะ ทานไข่แดงบ้าง อะไรอย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็ควรจะทานตามผลเลือด เราต้องไปพบแพทย์อยู่แล้ว เพราะนั้นผลเลือดเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราเนี่ยทานอาหารถูกต้องไหมนะคะ มีค่าของเสียเกินไปหรือเปล่า มีค่าโพแทสเซียมเป็นยังไง ค่าโซเดียมค่าฟอสฟอรัสใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจเลือดตามนัดด้วยแล้วก็ทานสารอาหารให้ครบหมู่ทานอาหารให้ครบหมู่ตามนี้ตามภาพนี้ มีตัวช่วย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 นี่ค่ะเผอิญว่ามีหนังสือเล่มนี้อยู่ หนังสือเนี่ยนะคะเป็นเมนูอาหารฟื้นฟูไตเล่มนี้เนี่ยนะคะเขาจะบอกเลยว่าผักเนี่ยอันไหนที่มีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมกลางต่ำนะคะผลไม้ไหนทานได้เนื้อสัตว์แบบไหนทานได้ปริมาณเท่าไหร่นะคะโรคไต ค่าไตมี ค่าอะไรบ้างนะแล้วก็ ที่สำคัญนะนี่มีเมนูให้เลยมีเมนูให้เลยว่าวันนี้ทานอะไรดีทานวัตถุดิบอะไรใส่อะไรเท่าไหร่ยังไงนะคะโอ้โหอันนี้เนี่ย มารวบรวมมาจากนักโภชนาการและก็สมาคมโรคไตนะคะทานอาหารตามเมนูนี้เนี่ยนะคะคุณก็จะ ไม่มีภาวะเลือดจางสารอาหารครบสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ชะลอความเสื่อมของไตได้นะคะถ้ายังไงสนใจเนี่ยก็ แอด QR code นี้ทักมาได้แต่ยังไม่จบนะคะนี่คือทางออกสำหรับเรื่องวัตถุดิบของการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะแล้วก็มันต้องคุมอาหารทั้งประเภทและปริมาณและบีก็มีหนังสือนี้นะคะมาเป็นตัวช่วย มาดูข้อที่3นะแนวทางข้อที่3เขาบอกว่า เวลาที่คุณทานนะคะพวก วัตถุดิบทั้งหลายเนี่ยนะ วัตถุดิบในการที่แบบเราจะไปสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะคะโดยเฉพาะธาตุเหล็กเนี่ยนะเขาบอกว่า มันจะดูดซึมเข้าร่างกายดีเพิ่มขึ้นนะถ้าคุณทานพร้อมกับทานพวกวิตามินซีด้วย วิตามินซีเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในไหนแล้วก็อยู่ในผลไม้ใช่ไหมคะอยู่ในหรือเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มนะคะแต่เขาบอกว่าการที่คุณทานอาหารที่มีธาตุเหล็กในมื้อนั้นนะก็เพิ่มวิตามินซีเข้าไปด้วยนะเพื่อที่จะเพิ่มการดูดซึม อันนี้มาดูว่าไอวิตามินซีหรือตัวที่ช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กมีอะไรบ้างนะคะก็มีมะนาวนะคะมีราสเบอร์รี่นะมี sprout ก็คือ พวก หัวคะน้าอะไรเล็กๆอ่ะแล้วก็มีมะเขือเทศสตรอเบอรี่ bell pepper นี่ดีมากนะคะอันนี้ก็คือพริกหวานที่มีทั้งสีเหลืองสีแดงสีเขียวอันนี้เนี่ยสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายนะทานดีมากนะคะให้ประโยชน์หลายอย่างแล้วก็ช่วย ดูดซึม ธาตุเหล็กด้วย กีวี แครนเบอรี่ สับปะรด สับปะรดนี่ก็ทานเป็นผลไม้ที่ผู้ป่วยโรคไตทานได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็บรอกโคลีนะคะ spinach ก็คือผักขม แล้วก็มะละกอ นี่มื้อนั้นนะ มื้อที่เราอยากจะเพิ่มเม็ดเลือดแดงนะ เราก็ทานพวกนี้เนี่ยเพิ่มเข้าไปด้วยนะ 3 มื้อมีพวกเติมเม็ดเลือดแดงสักมื้อนึง อย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราเพิ่มเม็ดเลือดแดงให้ได้ เขาบอกว่าเมื่อกี้มีตัวช่วยสำหรับการดูดซึม ช่วยดูดซึมแล้วนะ อันนี้เขามาบอกอีกทีว่ามันมีตัวที่ทำให้ดูดซึมยาก อย่าดื่ม อย่าทำ ก็คือนะ นี่คือ decrease absorption ก็คือตัวที่ทำให้การดูดซึมแร่ ธาตุเหล็กเข้าไปในร่างกายเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะ ถ้าคุณดื่มชา ถ้าคุณดื่มกาแฟ ถ้าคุณดื่มน้ำอัดลมนะคะ เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้นะคะ เครื่องดื่ม 3 อย่างนี้นะคะ หลีกเลี่ยงเลย ผู้ป่วยโรคไตไม่ควรดื่มอยู่แล้วเนาะ เราดื่มแต่น้ำเปล่านะคะ เพราะว่ามันจะไปช่วย มันจะไปยับยั้ง มันจะไปผลักไม่ให้ร่างกายรับธาตุเหล็กนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรดื่มค่ะ มาถึงข้อ 4 ข้อ 4 แนวทางที่ 4 เนี่ยนะคะ เราช่วยเพิ่ม ธาตุเหล็กได้โดยการ ใช้กระทะเหล็กหล่อค่ะอันนี้เป็นความจริงนะ เพราะว่ามีการศึกษาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ การศึกษานี้เนี่ยนะ เขาศึกษาที่ทางเมืองนอกเนาะ ที่ทางต่างประเทศนะ เขาศึกษาโดยการใช้กระทะเหล็กหล่อเนี่ยนะคะ ทำไอ้น้ำราดสปาเกตตี้อ่ะ แล้วก็เปรียบเทียบกับกระทะที่ไม่ได้เป็นเหล็ก กระทะธรรมดานะคะ เขาบอกว่ากระทะเหล็กธรรมดาเนี่ยพอผัดไอ้น้ำยาน้ำละซอสของสปาเกตตี้เนี่ย แล้วเขาก็เอามาวัดดูนะ เขาบอกว่ามีธาตุเหล็กอยู่ประมาณ 0.6 มิลลิกรัม แต่พอไปทำอาหารนะ ทำน้ำราดสปาเกตตี้เนี่ย ในกระทะเหล็กหล่อนะ กระทะเหล็กเนี่ย ที่เขาเอาเหล็กมาหล่อเป็นกระทะเนี่ยนะ ผัดไปผัดมาเสร็จแล้วเอามาตรวจดูนะ ปรากฏว่ามีธาตุเหล็กอยู่ในไอ้ซอสสปาเกตตี้นั้นนะคะ 5.7 มิลลิกรัมทีเดียว โอ้โห จากกระทะธรรมดา 0.6 นะ ถ้าเป็นกระทะเหล็กนะขึ้นมาเป็น 5.7 มิลลิกรัมเลย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ที่คุณอาจจะช่วยเพิ่มธาตุเหล็กเข้าไปในร่างกายนะ โดยการใช้กระทะเหล็กหล่อในการทำอาหารที่บ้านนะคะ อันนี้เนี่ยก็ง่ายๆ เราต้องทำอาหารทานกันอยู่แล้วนะ ก็แค่ไปซื้อกระทะเหล็กหล่อมาทำเพิ่มก็จะได้ธาตุเหล็กเพิ่มด้วยค่ะ เพิ่มในการช่วยเพิ่มเม็ดเลือดแดงให้เรานะ โอเค อันนี้มาถึงข้อ 5 ข้อ 5 นี้ก็เป็นสารอาหารเสริมและตอนนี้นะ เมื่อกี้มีอุปกรณ์เสริมคือเป็นกระทะ ตอนนี้มีสารอาหารเสริม เสริมนอกจากที่เราจะต้องทานอาหาร เป็นเนื้อแดงเป็นไข่แดงเป็นอะไรพวกนั้นแล้วเนี่ยนะคะบีก็มีตัว2ตัวนี้นะ มาแนะนำนะนี่2ตัวนี้นะคะคืออูมิกับ มินนะคะนี่เป็นสารอาหารที่สกัดธรรมชาตินะนำเข้าจากอเมริกาผลิตที่อเมริกาที่เดียวแล้วก็นำเข้าเมืองไทยมาเกือบ20 ปีแล้วนะคะ มันช่วยเนี่ย ตัวนี้นะคะช่วยฟื้นฟูไตช่วยฟื้นฟูไตนะคะส่วนสีแดงนี้นะคะวิตามินนะคะเสริมภูมิต้านทานแล้วก็มีวิตามิน ที่เราต้องการนั้นครบถ้วนเลยมาดูนี่เขาบอกว่าวิตามินนี้เนี่ยนะคะในซองนี้เนี่ยมีวิตามินและแร่ธาตุรวม24ชนิดแล้วเขาก็มีวิตามินซีที่เราต้องการที่จะช่วยดูดซึมธาตุเหล็กนะคะมีธาตุเหล็กอยู่แล้วนะคะในนี้นะคะมี วิตามิน B1 2 3 2 3 5 6 12 แล้วก็โฟเลตด้วยนี่มีวิตามินครบเลยเพราะฉะนั้นในนี้นะ ช่วยซองนี้ซองเดียวเนี่ยได้วิตามินที่ร่างกายต้องการนำไป ผลิตเป็นวัตถุดิบผลิตเม็ดเลือดแดงครบถ้วนนะคะ แล้วก็สารอาหารนี้เนี่ยเป็นแบบเจลนะคะเป็นซองสูงประมาณคืบหนึ่งเด็ดซองปุ๊บแล้วก็ใส่ปากดูดเหมือนในภาพนี้เลยทานได้ทุกเพศทุกวัยนะ นี่วิตามินเนี่ยก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยเช่นเดียวกันแล้วก็ร่างกายของทุกคนต้องการวิตามินต้องการไม่มากแต่ขาดไม่ได้24ชนิดนะวิตามิน12แร่ธาตุ12นะคะอยู่ใน1ซองนี้สะดวกมากเลยไม่มีเม็ดติดคอแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นเจลดูดแล้วก็กลืนรสชาติอร่อยนะคะ ไม่ต้องมีน้ำไม่ต้องกลัวเม็ดติดคอด้วย อันนี้ก็ทานกันทุกเพศทุกวัยมาอันนี้บีก็ทานมาทั้งหมด16ปีแล้วนี่คุณแม่บีนี่หลานสาวนะคะทานกันทั้งครอบครัวก็มีตัวอย่างเรื่องที่ช่วยเรื่องไตนะเรื่องไตอย่างท่านนี้เนี่ยระยะ4ระยะ4ก็มีทั้งบวมทั้งคันทั้งเพลียนะคะทานอาหารไม่ได้นะก็แนะนำให้ปรับเรื่องเมนูอาหารนะตามเมนูสมุดเล่มเมื่อกี้เนี่ยนะให้ดูเล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้เนี่ยสำคัญมากเลยคนที่เป็นเบาหวานคนที่ความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคไตนะคะมีเล่มนี้อยู่ในบ้านนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะคุมเรื่องน้ำตาลคุมเรื่องความดันโลหิตแล้วก็ชะลอไตเสื่อมได้ พอคุมอาหารเรียบร้อยนะคะแล้วก็แนะนำให้ทานนะสารอาหาร2ตัว คือมีอูมิด้วยแล้วก็มีฮาร์ดฮาร์ดไม่ได้เอามาแฮะ มีเดี๋ยวนะ ฮึบ แน่ มีฮาร์ดด้วยแน่ตัวนี้นะคะตัวนี้2ตัวนี้ก็คือช่วยเรื่อง ทานอูมิ251ต่อวันติดต่อกัน2ปีโอ้โหจากไตระยะ4เป็นระยะ 3B แล้ว egfr คือ การกรองของไตจาก23เป็น32ขนาดว่าเขาอายุ80แล้วนะคะยังทำให้การทำงานของไตดีขึ้นได้ด้วย สารอาหารรูปแบบเจลนี้นะคะชื่ออูมิเนี่ยนำเข้าจากอเมริกานะคะ 100% เพราะผลิตที่นั่นนะบำรุงไตบำรุงตับแล้วก็ เพิ่มภูมิต้านทานมีอย.ถูกต้องเข้าเมืองไทยมาก็ เกือบ20ปีแล้วบีเองทานมา16ปีอ่ะ โอเคอันนี้ก็คือข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับการที่จะเพิ่มเม็ดเลือดแดงดูแลตัวเองนะแต่ไงคุณก็ต้องไปพบแพทย์ตามนัดนะคะแล้วก็เอาผลเลือดมาปรึกษากันได้นะก็แอด QR code นี้ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย